ยังเนื้อหอมอยู่นะ มาติปถูก 3 ทีมในพรีเมียร์ลีกรุมจีบในเวลานี้ เอาแล้วยังไงแพ้จุดนี้ชัดเจนฟาน ไดค์เผยสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลพ่ายฟอเรสต์คาบ้าน เอาแล้วยังไงเมื่อถึงเวลาสิ้นสุดช่วงฮันนีมูนของอาร์เน่ สล็อตกับลิเวอร์พูลแล้ว งานนี้เคียซ่ามาแล้วติดโผลิเวอร์พูลซ้อมก่อนจะเยือนมิลานเปิดหัวแชมเปี้ยนลีก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของโจเอล มาติปอดีตกองหลังลิเวอร์พูลที่ยังคงเป็นนักเตะไร้สังกัดในเวลานี้ได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรในค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปแต่ว่าเจ้าตัวยังไม่ได้ตกลงปรงใจเลือกว่าจะฝากอนาคตไว้กับทีมไหนดีกองหลังในวัย 33 ปีรายนี้หมดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอจากทีมไหนเลยโดยการรายงานข่าวจากทางด้านของเดอะมิเรอร์ระบุเลยนะว่ามาติฟได้รับความสนใจจากฟูแล่ม บอร์นมัธและก็เวสต์แฮมโดยทั้งหมดได้ติดต่อกับเอเจนต์ของเขาไปแล้วในครั้งนี้กันอีกด้วยนอกจากในพรีเมียร์ลีกแล้วไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลที่แล้วก็เคยมีข่าวด้วยเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามสื่อดังกล่าวเชื่อนะว่ามาติฟจะเลือกสโมสรใหม่ในการค้าแข้งโดยประเมินจากโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอในครั้งนี้เป็นหลักนะ เอาละยังไงหงแดงลิเวอร์พูลต้องพบกับความพ่ายแพ้นัดแรกของฤดูกาลหลังจากที่เปิดบ้านโดนทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกมาเชือดถึงถิ่นแอนฟิลด์ ซึ่งฟาน ไดค์ก็ออกมาพูดถึงสาเหตุของเรื่องนี้บอกว่าก่อนอื่นเลยมันเป็นวันที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากแข่งชาวดัตช์ได้กล่าวผลลัพธ์และการเล่นส่วนใหญ่นั้นยังถูกเร่งเจอเกินไปแล้วเราเก็บบอลจังหวะ2ไม่ได้อยู่หลายครั้งเรารู้ดีนะว่าพวกเขาเล่นบอลด้วยการใช้ปีกโยนให้กับหน้าเป้าดังนั้นเมื่อเล่นกับกองหน้าตัวใหญ่บางครั้งคุณก็อาจจะสูญเสียโอกาสเข้าปะทะก็เป็นได้และคุณต้องพร้อมสำหรับการเก็บบอลจังหวะ2และทุกครั้งที่มีบอลจังหวะ2มันจะไปเข้าทางพวกเขาเสมอพวกเขามีจังหวะที่จะเอาชนะการปะทะอยู่หลายครั้งและพวกเขาทำหน้าที่นี้ได้ดีมากส่วนตัวเราเองยังไม่ดีพอนั่นคือจุดที่น่าผิดหวังมันยากสำหรับผมที่จะบอกว่าเกี่ยวกับการเบรกทีมชาติทุกคนกลับมาจากที่ต่างๆและก็เล่นในแบบที่แตกต่างกันออกไปแต่ถึงอย่างนั้นเองผมคิดว่าแม้กระทั่งวันนี้แม้ว่าเราจะไม่ได้ลงเล่นในครั้งนี้ดีที่สุดเราก็สร้างโอกาสได้และมันควรจะดีขึ้นกว่านี้ฟาน ไดค์คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ หาเรื่องยังไงอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพาพลพรรคของแดนลิเวอร์พูลออกสตาร์ทในช่วงซีซั่น 2024 ได้อย่างสวยหรูด้วยการหลังพาทีมเดินหน้าเก็บชัยชนะไปถึง 3 นัดรวดนะฮะ 9 แต้มเต็มจากทั้งหมด 3 เกมแรกโดยที่ไม่เสียประตู อย่างไรก็ตามเกมที่ 4 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสล็อตเองนั้นก็ต้องเจอกับความพ่ายแพ้เป็นเกมแรกเรียบร้อยแล้วหลังพาลิเวอร์พูลทำผลงานน่าผิดหวังด้วยการเปิดสนามแอนฟิลด์พ่ายแพ้กับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบสุดช็อกไป 0-1 โดยทีมเยือนได้ประตูชัยจากคารัมฮัสซันโอดอยในครึ่งเวลาหลังในครั้งนี้ โดยขณะเดียวกันประตูชัยของฮัสซันโอดอยนั้นยังช่วยให้ฟอเรสต์เนี่ยบุกมาคว้าชัยชนะครั้งแรกที่แอนฟิลด์นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 1969 โดยทางด้านของพลพรรคเจ้าป่าภายใต้การนำของโนโน เอสเปเรโตซานโตโค้ชชาวโปรตุเกสเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างความอึดอัดใจให้กับทางด้านของลิเวอร์พูลได้ตลอดทั้งเกมลิเวอร์พูลครองเกมได้มากกว่าและก็มีโอกาสที่ดีกว่าซึ่งสล็อตมองว่าลูกทีมของเขาทำผิดพลาดมากจนเกินไปในจังหวะสำคัญโดยผู้เล่นหงแดงหลายคนก็ส่งบอลขาดๆเกินๆไปหลายครั้งจนทำให้เกมรุกของพวกเขาไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรนักนอกจากนี้การปราชัยกับฟอเรสต์ยับยังเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของสล็อตในการคุมทีมในรอบ 30 เกมโดยความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของเทรนเนอร์ชาวดัตช์ในวัย 15 ปีรายนี้ต้องย้อนไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พาอดีตเก่าอย่างหน้าของเฟเยนูร์ดแพ้กลาสโกเชลติกเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมปี 2023 นู่นเลยนะ สล็อตได้กล่าวหลังจบเกมนะว่ามันไม่ใช่แนวทางการเล่นที่ดีนักมันเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ถ้าคุณแพ้เกมเหย้ามันเองนั้นก็จะรู้สึกเสมอหลายคนอาจจะมองว่าคู่แข่งในเกมนี้เป็นของเราแต่มันก็ไม่มีทางรู้เลยบางทีพวกเขาอาจจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลในครั้งนี้ก็เป็นได้แต่ว่าแน่นอนการแพ้กับทางทีมที่มีมาตรฐานเป็นรองมันถือว่าเป็นความผิดครั้งใหญ่จริงๆในครั้งนี้โดยในเกมดังกล่าวแฟนบอลลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกนะฮะ กักหงิดใจกับวิธีการเล่นของทีมและหลายคนเองก็เริ่มออกจากสนามก่อนจะหมดเวลาโดยทางด้านของทางคริสซัตตันอดีตกองหน้าเชลซีซึ่งปัจจุบันเองก็รับบทเป็นกูรูของสล็อตยังมีทีมงานที่ต้องทำอีกมากมายในขณะนี้ ซัตตันกล่าวผ่าน BBC สื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีบอกว่าเวลาฮันนีมูนของสล็อตกับนักของลิเวอร์พูลจบลงแล้วเขามีงานให้ทำมากมายบ่ายวันนี้เขาก็ถูกนะฮะฟอเรสต์จัดการด้วยแผนที่วางมาเป็นอย่างดีและไม่แปลกเลยที่พวกเขาสมควรจะบุกมาชนะในครั้งนี้โดยซึ่งฝั่งทางด้านของสล็อตเองก็เอ่ยปากชมคู่แข่งในเกมนี้เช่นเดียวกันโดยพวกเขาเล่นบอลยาวเยอะมากเราเองนั้นก็ครองบอลได้มากกว่าแต่ว่าก็สรรสร้างโอกาสได้ดีมากแค่ 3-4 ครั้งเท่านั้นยังไม่เพียงพอแถมพวกเขาตั้งรับอย่างเหนียวแน่นทำให้เรานั้นเสียบอลไปหลายครั้งในสถานการณ์ที่บอกได้เลยนะว่าไม่ควรจะเสียโดยพวกเขาเองนั้นก็เอาตัวรอดจากการเพรสชิ่งของเราพร้อมด้วยบอลยาวที่อันตรายเราเองก็อาจจะเก็บบอลได้ไว้กับตัวนานจนเกินไปซึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงในเกมนัดต่อๆไปในครั้งนี้ โดยลิเวอร์พูลจะไปเยือนเอซีมิลานที่สนามซานซิโร่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกในวันอังคารนี้และสล็อตก็ใช้ทีมชุดเดิม 3 เกมที่ผ่านมาซึ่งบางทีเขาเองนั้นอาจตัดสินใจได้ว่าถึงเวลาแล้วต้องเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางคนแล้วสำหรับเกมยุโรปกลางสัปดาห์ที่จะมาถึงในครั้งนี้ เฟเดริโก เคียซ่าแข้งใหม่ลิเวอร์พูลมีชื่อติดโผซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก่อนที่จะมีคิวเดินทางไปเยือนมิลานในเกมเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจฤดูกาล 2024 โดยจากการซ้อมมือล่าสุดในแคมป์เบลวูชนะฮะมีนักเตะชุดใหญ่ทั้งสิ้น 24 รายเตรียมความพร้อมก่อนจะนั่งเครื่องบินสู่ทางด้านของอิตาลีเพื่อจะลงสนามพบกับมิลานในคืนวันอังคารที่ 17 กันยายนโดยต่อกรณีดังกล่าวมีแข้งของแดนลิเวอร์พูลอยู่รายหนึ่งได้รับความสนใจเป็นพิเศษนั่นคือเฟเดริโก เคียซ่าดาวยิงสมาชิกใหม่ซึ่งนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของจูเวนตุสยังไม่ได้มีส่วนร่วมกับแมตช์แดงเดือดบุกถล่มแมนยู 3-0 และล่าสุดก็พ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านไป 0-1 จึงเชื่อได้เลยนะว่าเขามีโอกาสจะได้ประเดิมในเกม UCL ที่อิตาลีประเทศบ้านเกิดในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะโดยนอกเหนือจากเคียซ่าแล้วในทีมยังมีไทเลอร์เบอร์ตันกองกลางดาวรุ่งรวมอยู่ด้วยและว่ายังไม่เคยได้ลงสัมผัสในเกมซีซั่นนี้เลยส่วนรายที่ขาดหายไปนั้นก็จะมีฮาร์วีย์ เอลเลียตมิดฟิลด์อีกรายที่โชคร้ายบาดเจ็บในระหว่างการรับใช้ทีมชาติชุด U21 ปีนั่นเองในครั้งนี้ ส่วนงานนี้บอกได้เลยนะว่ารายชื่อ 24 นักเตะลิเวอร์พูลชุดลงซ้อมก่อนเกมเยือนกับทางด้านของมิลานก็จะมีผู้รักษาประตูอลีสซง เบ็คเกอร์ เคลวิน เคอร์เฮอร์ วินเทนสลัฟ ยารอส ฮาวิเดฟี่กองหลังก็จะมีอิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานไดจาเรล คอนซา เทนเนสเตอร์ อาโน แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน คอสตัส ซิมิคาส คอนเนอร์ แบตเตอรี่ กองกลางก็จะมีโดมินิค โซบ็อกสไลท์ ไบรอัน การาเฟชเบิร์ก เคอร์ติส โจน อเล็ก แม็ค อัลลิสเตอร์ วอตารุ เอนโด และก็ไทเลอร์ เมอร์ตัน ส่วนกองหน้าก็จะมี Mohamed Salah เฟเดริโก เคียซา ติโก โชตา หลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเญซ และก็โคดี้ กักโปทางนี้อาร์เน่ สล็อตเองและก็ผองแข้งหงนะครับมีกำหนดเดินทางไปยังอิตาลีช่วงบ่ายวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นก่อนที่กุนซือชาวดัชนั่งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในเวลา 18:30 น.หรือประมาณเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของประเทศไทย โดยเปาโล ฟอนเซกากุนซือเอซีมิลานเปิดเผยบอกว่าทีมของเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องเล่นเกมรับให้สมบูรณ์แบบและต้องไม่ก่อความผิดพลาดในการดวลกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนวันอังคารนี้โดยการนี้ลิเวอร์พูลเองเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและก็เป็นทีมหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปมีการเล่นที่แข็งแกร่งมากและก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เราเองก็ต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีบอสมิลานได้กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมในครั้งนี้เราเองก็เล่นเกมรับให้สมบูรณ์แบบเพื่อโอกาสในการคว้าชัยชนะเราต้องไม่ก่อความผิดพลาดมิเช่นนั้นพวกเขาจะลงโทษเราได้เราต้องเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบในการเล่นเกมรับและก็เล่นเกมรุกอย่างมั่นคงเกมในวันพรุ่งนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของเราผมมั่นใจได้เลยว่าแฟนๆจะมีอิทธิพลต่อเกมในวันพรุ่งนี้แรงสนับสนุนของพวกเขามีความสำคัญต่อเราเป็นอย่างมากเราต้องการความรักจากพวกเขาในครั้งนี้จริงๆนะสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรูปแบบใหม่นัดแรกระหว่างเอซีมิลานกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลจะฟาดแข่งกันวันอังคารที่ 17 กันยายนเวลาที่ 02:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sports 3 ในขณะนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ